สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ถึงช่วงนี้พี่แอนทองประสมจะยุ่งกับงานผู้จัดขนาดไหน แต่ก็ยังปลีกเวลามาให้กับหัวใจได้อะอะไม่ใช่กับหนุ่มคนคุ้นเคยนะคะ แต่ว่างวดนี้ขอ return มาสวีทกับพระเอกสุดหล่อพี่สมาร์ทกฤษดาในละครเรื่องกี่เพ้า งานนี้จะหวานให้พี่เอ เอ้ย คุณผู้ชมตาร้อนเผาขนาดไหนต้องไปชมค่ะ
หวานนับฟอดไม่ถ้วนเลยล่ะค่ะ เพราะผู้กำกับอามีโชติรัตน์ต้องการให้ซีนสำคัญนี้สื่อสัมพันธ์รักล้นใจของเมลีและเจ้าหมิงเทียน คู่พระนางแอนสมาร์ทที่พากันหนีกฎระเบียบเคร่งครัดของตระกูลเจ้าจากเกาะฮ่องกง มาสวีทเผยความในใจกันถึงกรุงเทพเมืองฟ้าอมรในละครกี่เพ้าที่เมื่อวานทีมงานบลอยค้าเสียงฟ้าฝน ไปถ่ายทำกันที่สวนสันติชัยปราการท่าพระอาทิตย์ ให้พระเอกสมาร์ทใช้ความสามารถวัยเด็กชวนนางเอกคู่บุญเล่นว่าวงานนี้ไม่หมูอย่างที่คิดค่ะ เพราะมีกระแสลมเป็นอุปสรรคขวากเบอเริ่ม แต่เทคนิคพิเศษของทีมงานบวกด้วยพลังความอดทนของนักแสดง ก็ทำให้การถ่ายทำผ่านไปได้ด้วยดี ได้ภาพสวยสมใจผู้กำกับ และผู้จัดที่แวะไปดูงานในระยะประชิดด้วยค่ะ
ในเรื่องเมรีเขาจะเกิดที่เมืองไทย แล้วก็ไปโตที่ฮ่องกงตั้งแต่ เจ็ดแปด ขวบ แล้วก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย ครั้งนี้ก็เลยกลับมาก็เลยเหมือนแบบมารำลึกสถานที่ที่ตัวเองเคยมาตอนเด็ก ๆ แล้วก็เลยพาพระเอกมาด้วยก็ตอนเด็กๆเคยเล่นเนอะแต่แบบมันก็ลืมไปบ้างแล้วแต่มาร์ทนี่เขาเซียนมากเลยค่ะอืม
อืม ครับ ใช่ อะไรไม่แต่แต่จริงๆมันก็ยากเพราะบางทีบางทีเราเราเหมือนตอนซ้อมได้นะพอเอาจริงบางทีอยู่ดีลมก็หมดเลยมันก็อยู่ดีว่าวก็ตกลงมาเลยอืม
ค่ะ หล่นลงมาเลยอย่างนี้
ก็อยากจะให้ฝากติดตามฉากนี้ด้วยครับเพราะว่าตอนนี้เป็นตอนที่แบบเป็นน่ารักน่ารักสดใสอะไรเงี้ยดูแล้วก็จะจะอมยิ้มกันครับ
ส่วนตอนนี้พระเอกซุปตาสุดหล่อของช่องสามเขาตบเท้ามาให้แฟนๆได้กรี๊ดกัน ทั้งณเดชน์หมากอเล็กซ์ อุ๊ย ไม่ได้มาแข่งฟุตบอลยูโรหรอกนะคะ แต่ว่าเขาขนละครเด็ดมาฝากกัน เลือกกรี๊ดเลือกเชียร์ไม่ถูกเลยละค่ะ
สองหนุ่มฮอตขวัญใจสาวๆทั่วประเทศ อเล็กซ์เรนเดล กับณเดชน์คูกิมิยะโคจรมาปะทะฝีมือกันเป็นครั้งแรกในละครแรงปรารถนา ซึ่งแค่เข้าฉากเดียวเชือดกันเบาๆก็เล่นเอาไฟแทบลุก โดยหนุ่มอเล็กซ์ต้องโชว์เหนือมาเย้ยเรื่องคู่มั่นสาวของหนุ่มแบรี่ ให้เจ็บจี๊ดถึงห้องทำงาน ซึ่งงานนี้ทำเอาหนุ่มอเล็กซ์ถึงกับเหงื่อตกเบาๆ ที่ต้องร้ายนิ่งภายใต้รอยยิ้มบาดใจ ซึ่งกว่าป้าแจ๋วผู้กำกับจะให้ผ่าน ก็ต้องเล่นกันหลายเทคจนเจ้าตัวแทบหมดแรงเลยล่ะค่ะ
ไอ้กระดาษมันไม่ได้ คือต้องทุเรศมากจนไอ้นี่มันต้องใช้แม่ง เลิกแรกเนี่ย
โอ้โหมาซีนเดียวก็ <laughs> หลาย take เลยครับวันเนี้ยก็ดีที่แบบยังมีณเดชน์มีพี่อุ้ยแบบว่าเขาแบบว่าเขาเขาเขา
เออยังเป็นเพื่อนกันอยู่อะไรเงี้ย
เขาจะกี่ take เขาก็ไม่ว่าคือเขาไม่ได้ทำให้เราแบบกดดันมากขึ้นเขามีแต่แบบใจเย็นใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะเป็นบทที่โตมากอะครับซึ่งซึ่ง
มันลึกกันเนอะ
เรามันมันมันลึกแล้วมันต้องนิ่งแล้วเราต้องใช้แบบข้างในโดยการปะทะกับกับตัวพระเอกอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง
เออ
มันก็เหนื่อยได้อยู่ครับ
ผมยังไงก็ให้กำลังใจพวกเราด้วยครับผม
ส่วนหนุ่มหมากปริญเขาขอส่งละครบู acting กระจายเหนือเมฆสองมือปราบจอมขมังเวทของผู้จัดพี่นกฉัตรชัยเข้าชิงความมันส์โดยวันนี้ขอเบรกความเข้มพาแฟนๆช่องสามและสาวมิ้นท์ชลิดากับน้องไอซ์กมลเนตรมาหวานเที่ยวบรรยากาศชิลๆกินอาหารทะเลกันที่บางปูค่ะกับฉากรักวุ่นๆของเราสี่คนที่มีหนุ่มหล่อน้องใหม่ป๊อปจรนมาเป็นตัวแปรสำคัญทำเซอร์ไพรส์ในวันเกิดของสาวมิ้นท์ในเรื่องทำให้หนุ่มหมากออกอาการหมั่นไส้เล็กๆถึงกับออกปากฉากหน้าขอพี่นกฉัตรกับผู้กำกับอุ้ยนนทรีจัดเต็มให้หวานยิ่งกว่าเอาให้หนุ่มท็อปกับแฟนๆได้ตาร้อนเผากันไปเลยใช่ไหมล่ะคะ
เราเริ่มชอบหมอแพรไพลินแล้ว แล้วก็พอดีว่ามาเนี่ยเขาก็มีคู่อยู่แล้ว แล้วเราก็เป็นแบบกอคอคออะไรอย่างงี้
แถมยังพ่วงอะไรอีกก็ไม่รู้เนี่ยตามเกาะตลอดเวลา
ตัวอะไร
คุณก็ชอบเขาไง
ก็ใช่ไงก็ตามเขาเขาก็แบบโอ๊ยมาทำไม
ใช่รักสี่เศร้า ครับ
เราสี่คนค่ะ
เราสี่คนก็ก็เกิดอาการ เซ็งมากกว่าที่จะเศร้าเพราะว่าตอนนี้แค่เริ่มชอบเนาะเออก็เดี๋ยวก็ มีเหตุการณ์อะไรอีก
นี่ขนาดเริ่มชอบเลยครับ
ติดตามต่อไปเรื่อยใช่นี่เพิ่งเริ่มชอบ เกือบตบโต๊ะลุกแล้วนะเมื่อกี้เออนั่นแหละครับ นายก็ทำได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวเราทำได้มากกว่านี้
จริงจริง
ส่วนในละคร The Sixth Sense สื่อรักสัมผัสหัวใจนอกจากแฟนละครจะได้พิสูจน์ฝีมือสี่นางเอกน้องใหม่หน้าใสกิ้งอย่างแคท คริสซี่ วาวา และไอซ์ยังมีหนึ่งพระเอกใหม่เพชรกฤษมารับบทเป็นหมอวรวัฒน์หมอนิติเวชมาดร็อกเกอร์สุดเซอร์เป็นคู่จิกกัดตีกับน้องเล็กของแก๊ง The Sixth Sense เนสิตาง ชนิดกัดไม่ปล่อย แถมยังเป็นอริมีคดีเก่าคาใจกับพี่ชายสุด love ของเนสิตางอีกด้วย เรียกว่าเป็นบทบาทใหม่ที่ท้าทายเจ้าตัวเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ
ถามว่ายากไหมเพชรเพชรว่ายากนะ เราได้มารับบททั้ง ทั้งอารมณ์อารมณ์กุ๊กกิ๊กกับนางเอกกับเนตรสีตางด้วย แล้วก็อารมณ์เฉือนกับ เฉือนคมกับ ณัฐเดชค่อนข้างที่จะดุเดือดเหมือนกันครับ ค่อนข้างที่จะยาก และต้องปรับอารมณ์ให้ทันด้วย พี่อ้นสราวุธแล้วก็อีกหลาย ๆ คนที่จะคอยคอยสอนเทคนิคการแสดงต่างๆ เป็นกำลังใจให้เพชรด้วยนะครับ เพชรยังไงเพชรก็จะทำเต็มที่นะครับ อย่าลืมติดตามเพชรด้วยนะครับ
ยิ่งนับถอยหลังก็ยิ่งมั่นใจบนเวทีระดับโลก Miss World สองพันสิบสอง ที่จะมีขึ้นณอินเนอร์มองโกเลียในเขตปกครองของประเทศจีน ในเดือนกรกฎาคมนี้ เพราะณฉัตรวาเนสซ่าเมืองโคตร Miss Thailand World ตัวแทนสาวไทยได้ครูดีเป็นถึงสองรุ่นพี่คนงาม นุสิศิริรัตน์และจูลี่พัชริดา ที่วันนี้ผ่องถ่ายพลังมาให้กับนางงามรุ่นน้องจนหมดตัว สาวฉัตรได้เก็บเกี่ยวความสง่างาม ดูดีและฉลาดจากพี่หนูสิได้ความเป็นอินเตอร์และเทคนิคการตอบคำถามจากพี่จูลี่ เรียกว่าเป็นสองแรงบวกให้พร้อมไปประชันความสวยแบบมีกลืนกับเพื่อนนางงามนานาชาติ เต็มร้อยแล้วค่ะ เหลือแต่รอกำลังใจจากคนไทยส่งไปให้ถึงบนเวที Miss World สองพันสิบสอง เท่านั้นเองค่ะ
ค่ะเต็มค่ะก็คอยติดตามนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมเต็มค่ะ ก็ปีนี้ก็วางคอนเซปต์ไว้เป็น colorful อะค่ะ ก็คือสีสันจะไม่ซ้ำกัน แล้วก็เอ่อสีสันจะโดดออกมาจากเพื่อนๆแน่นอนค่ะ ก็อยากให้คนไทยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจเชียร์ณฉัตรด้วยนะคะ
ส่วนตอนนี้ไปชมละครขุนศึกกันก่อนดีกว่า และตีหนึ่งสี่สิบห้าอย่าลืมเชียร์ฟุตบอลยูโรอังกฤษพบกับยูเครนนะคะ วันนี้อาจต้องลาไปก่อน ขอบคุณเครื่องประดับสวยๆ จากสเตฟานีชอ สวัสดีค่ะ